มีสัญชาตญาณคุณมีเซนส์คุณมีเรื่องเอ่อมีความสนใจในเรื่องของการสื่อสารหรือจิตวิญญาณอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเองก็จะมีการ ใช้จิตตรงนี้สื่อถึงเขาซึ่งทีนี้ต้องอยู่ที่เขาว่าเขาจะยอมเขาจะรับนะคะจิตที่คุณสื่อได้มากแค่ไหนเพราะว่าเขาคนนี้ก็เป็นคนเชื่อในเรื่องของความเป็นจริงนะคะมาก มากกว่าเรื่องของเอ่อจิตวิญญาณนะคะแต่ทีเนี้ยเขาเองในขณะที่เขาเป็นคนที่เชื่อความเป็นจริงแต่เขาก็เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น นะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยเขาก็มีตัวเขาเองก็มีนะคะ มี มีอะไรเอ่อมีเซนส์หรือมีอะไรที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำเช่นกันนะแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของความเป็นจริงเป็นหลักก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งนะ คุณกับเขาก็สื่อกันได้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ แล้วเป็นแบบนี้มานานแล้วด้วยนะบางบางคู่บางกรณีคือสื่อกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะไม่ได้ตั้งใจจะให้แบบไม่ได้ตั้งใจจะสื่อสารกันนะคะแต่มันเชื่อมกันได้เองมันสื่อสารกันได้เองนะคะ ด้วยความแบบความความนิ่งหรือบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิตัวเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิอะค่ะ มันก็เลยสื่อสารกันได้เองโดยอัตโนมัตินะคะ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเยอะมากพอสมควรเหมือนกันนะ แล้วตัวเขาเองเป็นคนที่พยายามด้วยบางทีอาจจะเป็นคนที่สายปฏิบัตินะคะหรือคนทั้งสองคนเป็นสายปฏิบัติทั้งคู่นะคะชอบนั่งสมาธินะคะชอบฝึกจิตอะไรอย่างเงี้ยโดยโดยอาจจะเป็นตัวคุณเนาะตัวเขาก็อาจจะมีบ้างเพราะเขาชอบการเรียนรู้ชอบชอบในเรื่องของความจริงแล้วก็ชอบอยากได้คำตอบเพราะฉะนั้นต้องทดลองต้องลองว่ามันเป็นจริงได้ไหมนะคะประมาณนั้น จะมีหนึ่งศูนย์ สองแปด เลขแปดนะคะ ธาตุนะคะจะมีธาตุดินกันย์พฤษภมังกรเน้นเป็นธาตุดินเป็นหลักเลยนะ เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆหรือคุณเองก็เป็นคนนิ่งๆเงียบๆก็ได้นะคะธาตุดินก็เลยออกมาสูง เอ่อสีนะคะ สีจะเป็นสีส้ม สีทองนะคะสีฟ้า หรือว่าสีแบบชมพูนะคะ วันนะคะวันจะเป็นวันศุกร์วันพฤหัสวันจันทร์วันอังคารนะคะ ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะหรือใครอยากสนับสนุนช่องคุณสามารถกดคำว่าขอบคุณนะคะหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์นะวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย